จังหวัดสุโขทัยครับท่านนายอำเภอเมืองสุโขทัยนายกเทศมนตรีเมืองสุโขทัยธานีนะครับ
คม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พื้นที่รับผิดชอบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
หารและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและผู้เข้าร่วม ทุกความปลอดภัยในระบบไฟฟ้าลดปัญหาไฟดับ
ตามโครงการหนึ่งจังหวัดหนึ่งถนนเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา มีความเป็นมาทางด้านวัฒนธรรมเศรษฐกิจและเป็นสัญลักษณ์ของเมืองนะครับ ได้คัดเลือกถนนจรดวิถีถกนะครับ โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ได้จัดสรรงบประมาณวงเงิน สี่สิบเก้า ล้านบาทนะครับ ไปครับ วันนี้ได้เวลาอันสมการจังหวัด เป็นประธานแล้วก็กล่าวเปิดกิจกรรมต่อไปครับ
รองผู้อำนวยการฝ่ายวิท่านนายกเทศมนตรีเมืองสุโขทัยธานีพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ท่านประกอบกิจการโทรคมนาคมและผู้เข้าร่วม งานความยินดีเป็นอย่างยิ่งและขอขอบคุณคณะผู้ดำเนินการที่ให้เกียรติ เชิญผมมาเป็นประธานเปิดกิจกรรมหรือทรงเจริญพระชนมพรรษาครบหกรอบในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอขอบคุณการบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเปิดกิจกรรมรื้อถอนเสาไฟฟ้าและสายสื่อ
ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนะคะ เป็นประธานตัดริบบิ้นสายหนึ่งเรียนเชิญค่ะ
หนึ่ง
กดไลค์ค่ะ ค่ะนะคะ เดี๋ยวขอเก็บภาพภาพนิ่งสักสองภาพค่ะ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนค่ะ
บริษัทต่อไปเป็นบริษัทสามบีบี สามบริษัทนี้มาได้สองคันเลยนะฮะ
ร่วมโบกธงปล่อยขบวนรถปฏิบัติงานบริเวณหน้า
นะครับสามารถขึ้น สองบริษัท
ขอบคุณครับ
สำหรับ โครงการปัดหนึ่งถนนเฉลิมพระเกียรตินะครับก็เป็นโครงการของกระทรวงมหาดไทยนะครับร่วมกับทางในส่วนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับซึ่ง มอบหมายให้มีการคัดเลือกนะครับ เส้นทางภายใน จังหวัดเนี่ยหนึ่งสายเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งจังหวัดสุโขทัยเราก็ได้คัดเลือกนะครับเส้นทางถนนตลอดวิถีทองนะครับในช่วงของ หอนาฬิกานะครับมาจนถึงวัดไทยชุมพลระยะทางก็ไปกลับก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เมตรครับผมหนึ่งโครงการหนึ่งจังหวัดหนึ่งถนนเฉลิมพระเกียรตินะครับในส่วนของจังหวัดสุโขทัยตอนนี้ก็ถือว่าในส่วนที่ลงใต้ดินเนี่ยได้ได้แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลือในส่วนที่จะเป็นการรื้อถอนเสาไฟฟ้าแล้วก็สายสื่อสารนะครับซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นการคิกออฟเริ่มต้น แล้วก็คาดว่าภายในระยะเวลาถึงประมาณเดือนมิถุนายนเนี่ยก็คงจะแล้วเสร็จครับ